สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันกับครูฟ้าอีกแล้วค่ะ วันนี้เราเจอกันเป็นวันที่ 3 แล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยคณิตคิดสนุกใช่ไหมคะ2วันที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขและจำนวนนับกันมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมารู้จักรูปร่างรูปทรงกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องรูปร่างรูปทรงนะคะครูฟ้ามีเพลงสนุกสนุกมาฝากเด็กๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ เพลงที่เราจะใช้ทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆมีชื่อว่ารูปร่างรูปทรงค่ะ เด็กๆร้องทีละวรรคไปตามคุณครูนะคะ และทำท่าประกอบเพลงไปทีละวรรคด้วยค่ะ เริ่มเลยนะคะ วงกลมเหมือนวงล้อ วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน จึงได้รู้แตกต่างกัน ต่อไปนะคะ เราจะไปเต้นประกอบเพลงค่ะ
วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน
เอาละค่ะ เด็กๆก็ได้ออกกำลังกายกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเราไปดูสาระความรู้ในเรื่องรูปร่างรูปทรงกันเลยค่ะ ไปดูลักษณะและสิ่งของที่เกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงกันเลย ไปกันเลยค่ะ รูปร่าง รูปทรง เรามาดูกันนะคะว่ารูปร่างนะคะมีลักษณะเป็นอย่างไร รูปร่าง รูปเลขาคณิต เป็นรูปที่มีสองมิติ ไม่มีความหนา รูปของแต่ละรูปจะแตกต่างกันตามจำนวนด้าน และของรูปนั้นๆค่ะ เด็กๆรู้จักรูปร่างกันไปแล้ว มาดูรูปทรงกันค่ะ รูปทรง หรือรูปทรงเรขาคณิต เป็นรูปทรงสามมิติ ที่มีความหนา ซึ่งจะมีความกว้าง ความยาว และความสูง เรามาดูกันนะคะว่า รูปร่างและรูปทรงแตกต่างกันอย่างไรนะคะ มาดูรูปแรกกันเลยค่ะเด็กๆ รูปแรกของเรานะคะก็คือ วงกลมนั่นเองค่ะ ลักษณะของวงกลมนะคะเด็กๆ ลักษณะของวงกลมก็จะเป็นรูปวงกลมเป็นเส้นโค้ง ไม่มีมุมหรือเหลี่ยมนะคะ วัสดุทรงกลมรอบตัวนะคะก็จะมี นี่เลยค่ะ ดวงอาทิตย์ ห่วงยาง นาฬิกา ลูกบอล ล้อรถ ยังไม่หมดนะคะเด็กๆ ยังมีอีกค่ะ นั่นก็คือ ผลไม้หรือส้มนั่นเองค่ะ โดนัท ขนมโดนัท ลูกโป่ง พัดลม และก็ไฟจราจรค่ะเด็กๆ สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเปรียบเทียบขนาดวัสดุทรงกลมกันดีกว่า ลูกบอลนะคะ ลูกบาสเกตบอล ลูกเทนนิสค่ะ แล้วก็ลูกปิงปองค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าลูกไหนใหญ่ที่สุด ลูกบาสเกตบอลใช่ไหมคะ เล็กที่สุดก็คือลูกปิงปองนั่นเองค่ะ สีส้มๆนะคะ ลองสังเกตดูนะคะเด็กๆ มีความแตกต่างกันมากเลย ต่อไปค่ะ เรามาจำแนกวัสดุทรงกลมกันค่ะ ทรงกลม รูปวงกลม ทรงกลม รูปวงกลม เห็นไหมคะเด็กๆ ทรงกลมและรูปวงกลมจะมีลักษณะแตกต่างกันด้านของมิตินั่นเอง ประโยชน์ของวัสดุทรงกลมนะคะเด็กๆ ก็จะมีทำรูปทรงขนมค่ะ ทำล้อรถ ล้อทรงกลมนะคะ เคลื่อนที่ได้เร็วค่ะเด็กๆ ทำเครื่องประดับ แล้วก็ของเล่นนะคะ มาต่อกันที่รูปสี่เหลี่ยมค่ะเด็กๆ สี่เหลี่ยม ลักษณะของสี่เหลี่ยมนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไร เพราะสี่เหลี่ยมนะคะมีหลายรูปแบบนั่นเองค่ะ ลักษณะเป็นเส้นตรง มีสี่มุมหรือสี่เหลี่ยมนะคะ มาดูวัสดุสี่เหลี่ยมรอบตัวกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง 1เลยค่ะ หน้าต่าง 2. ทีวี 3. หนังสือ 4. ธนบัตรหรือเงินนั่นเองค่ะ ต่อกันที่วัสดุสี่เหลี่ยมรอบตัวอีกนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีกระดาน ตู้ ยางลบ แล้วก็ตึกนั่นเองค่ะ ตึกแถวนะคะ หรือตึกบ้านช่องค่ะ เรามาจำแนกวัสดุสี่เหลี่ยมกันเลยค่ะ ทรงสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม ทรงสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม เห็นความแตกต่างไหมคะ แตกต่างกันที่มิตินะคะเด็กๆ ทรงสี่เหลี่ยมเป็นรูป3มิติ รูปสี่เหลี่ยมเป็นรูป2มิตินะคะ เรามาดูความแตกต่างกันค่ะ ของวงกลมและสี่เหลี่ยมนะคะว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ วงกลม สี่เหลี่ยม วงกลมเป็นเส้นโค้ง สี่เหลี่ยมเป็นเส้นตรง วงกลมไม่มีมุม สี่เหลี่ยมมีสี่มุม สี่เหลี่ยมมีสี่เหลี่ยม เห็นความแตกต่างกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปนะคะครูฟ้าจะพาเด็กๆนะคะ ไปจำแนกวงกลมและสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นการเล่นเกมและฝึกให้เด็กสังเกตนั่นเองค่ะ เด็กๆดูภาพดีๆนะคะ ว่าวงกลมมีกี่รูป สี่เหลี่ยมนะคะมีกี่รูปนะคะ เป็นการเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวครูฟ้าจะเฉลยค่ะว่าเด็กๆตอบถูกหรือเปล่า นี่เลย วงกลมนะคะมี2รูปภาพ สี่เหลี่ยมนะคะมี3รูปภาพค่ะ ประโยชน์นะคะของวัสดุสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆ ก็จะมีทำกล่องบรรจุหรือกล่องนมนั่นเองค่ะ ทำตู้เก็บของหรือตู้เสื้อผ้า ทำกล่องเครื่องเขียน ทำกล่องของขวัญ แล้วก็ทำตัวบ้านนั่นเองค่ะ วัสดุสี่เหลี่ยมนะคะ มาต่อกันที่รูปสามเหลี่ยมค่ะเด็กๆ รูปสามเหลี่ยมนะคะก็จะมีลักษณะเป็นเส้นตรง มีสามมุมหรือสามเหลี่ยม มาดูวัสดุสามเหลี่ยมรอบตัวนะคะ ก็จะมีพิซซ่าค่ะ แซนด์วิช เค้ก เนย ต่อกันด้วย แตงโมค่ะ กรวยไอศกรีม นาฬิกา แล้วก็หลังคานั่นเองค่ะ จำแนกวัสดุสามเหลี่ยมค่ะเด็กๆ มาช่วยกันจำแนกนะคะ ทรงสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม ทรงสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม เห็นความแตกต่างกันแล้วใช่ไหมคะ รูปทรงกับรูปร่างนะคะเด็กๆ ที่ต่างกัน ทั้งสามรูปร่างแตกต่างกันอย่างไร วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลมเป็นเส้นโค้ง สี่เหลี่ยมเป็นเส้นตรง สามเหลี่ยมเป็นเส้นตรง วงกลมไม่มีมุม สี่เหลี่ยมมีสี่มุม สามเหลี่ยมมีสามมุม สี่เหลี่ยมมีสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมมีสามเหลี่ยม วงกลมนะคะก็จะแตกต่างจากเพื่อนๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะว่าวงกลมนะคะไม่มีมุมเหมือนสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เด็กๆมาจำแนกวงกลม สามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมช่วยกันนะคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะว่าวงกลมมีกี่ภาพ สามเหลี่ยมมีกี่ภาพ และสี่เหลี่ยมมีกี่ภาพนะคะ นับดูดีๆนะคะ วงกลมมี2ภาพค่ะ สี่เหลี่ยมนะคะ มี2ภาพเช่นกันค่ะ สามเหลี่ยมก็มี2ภาพเช่นกันนะคะเด็กๆ ตอบถูกกันไหมคะ ต่อไปมาดูประโยชน์ของวัสดุสามเหลี่ยมค่ะ ก็จะนำไปทำ กรอบพระนั่นเองค่ะ ทำขนม ทำหน้าจั่วบ้าน ทำนาฬิกา แล้วก็ สร้างเป็นพีระมิดค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสามเหลี่ยมเลย จบลงไปแล้วนะคะกับสาระความรู้ในวันนี้ กิจกรรมท้ายหน่วยนะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ให้เด็กๆวาดต่อเติมภาพจากรูปร่างตามจินตนาการ โดยเลือกมาหนึ่งรูปร่างนะคะ มีวงกลม สี่เหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยมค่ะ ครูฟ้ามีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ตัวอย่างของรูปวงกลมค่ะ นั่นก็คือช้างนั่นเองค่ะ เด็กๆวาดตามขั้นตอนนะคะ เมื่อวาดตามขั้นตอนเสร็จแล้ว เด็กๆก็จะได้รูปออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลย รูปสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นภาพบ้านหรือปราสาทนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ขั้นตอนการวาด แล้วเด็กๆนะคะก็จะได้รูปออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสามเหลี่ยมค่ะเด็กๆ รูปสามเหลี่ยมนะคะ ตัวอย่างนะคะที่ครูฟ้านำมาก็จะเป็นต้นคริสต์มาสค่ะ เด็กๆสามารถวาดต้นคริสต์มาสหรือวาดอย่างอื่นที่เด็กๆชอบก็ได้นะคะ เด็กๆก็จะได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตามขั้นตอนที่ครูฟ้านำมาฝากเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปภาพมาอวดครูฟ้ากันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมในวันนี้ เด็กๆได้ทำกิจกรรมหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์เกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงใช่ไหมคะ และยังมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ด้วยใช่ไหมคะ โดยให้เด็กๆวาดต่อเติมภาพรูปร่างใช่ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆเลือกมาหนึ่งรูปร่างรูปทรงนะคะ เลือกมาหนึ่งอย่าง เมื่อเด็กๆวาดต่อเติมเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งมาอวดเพื่อนๆ และคุณครูได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะหมดเวลาลงแล้วค่ะ ก่อนจากกันนะคะ อย่างเช่นเคยครูฟ้าขอฝากแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ไว้ท้ายคลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ แบบฝึกหัดท้ายคลิปค่ะ เด็กๆรีบไปหยิบขึ้นมาเลยนะคะ หยิบขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่ 10 ค่ะ หน้านี้เลยค่ะเด็กๆ หน้าที่ 10 นะคะ เขาให้เด็กๆนับภาพแล้วเขียนตัวเลขลงในช่องว่าง และวงรอบภาพที่มีจำนวนน้อยกว่า มาดูตัวอย่างในเล่มนี้กันดีกว่าค่ะ เรามานับจำนวนฝั่งด้านซ้ายมือก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วเขาก็เติมตัวเลขแล้วใช่ไหมคะ คือ 9 ใช่ไหมคะเด็กๆ มาดูด้านนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็เติมเลข 8 ลงไปใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะเรามาเปรียบเทียบดูค่ะว่าด้านไหนน้อยกว่ากัน ด้านขวามือใช่ไหมคะเด็กๆ ก็ใช้ดินสอวงรอบรูปภาพนั้นค่ะ มาดูค่ะครูฟ้าจะพาเด็กๆมาทำข้อต่อไปกันค่ะ ข้อนี้เลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ครูฟ้าจะพาเด็กๆนับไปก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มี 12 12 เขียนอย่างไรคะ มีเลข 1 กับเลขอะไรคะ 12 เลข 1 กับเลข 2 ใช่ไหมคะเด็กๆ คือ 12มาดูฝั่งนี้นะคะ เรามานับช่วยกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ค่ะเด็กๆ 13 มีเลข 1 กับเลข 3 ใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเขาถามว่า เขาให้เด็กๆวงรอบภาพที่มีจำนวนน้อยกว่า 12 กับ 13 ตัวไหนน้อยกว่าคะเด็กๆ 12 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ ใช้ดินสอนะคะ วงรอบภาพที่มีจำนวนน้อยกว่านะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆทำเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปคู่กับแบบฝึกหัดของตัวเอง ส่งเข้าไลน์กลุ่มด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ